สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชมเซ็นทรุมนะคะ สถานที่ จับจ่ายใช้สอยตรงนี้นะคะ วันนี้เรามาหาเพื่อนก็เลยมา ให้ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิวันเสาร์เนาะ ตึกนั้นก็เป็นตึกอ่าของอนามัยโรงเรียนและบริษัทต่างๆนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นที่สวนหย่อมสำหรับคนนั่งเล่นนั่งคุยกันตรงนี้นะคะ มานั่งตรงนี้เนาะต้นไม้ตรงนี้ยาวไปถึงนู่นค่ะ ไปถึงอนามัย ตึกรามบ้านช่องอพาร์ตเมนต์ค่ะ ผู้คนนะคะหลายสัญชาติที่มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะให้ชมเป็น บรรยากาศของวันนี้เนาะ วันนี้เราจะมาหาเพื่อนเนาะเราก็มาถ่ายคลิป ให้ดูบรรยากาศของวันเสาร์ค่ะสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้ค่ะ สี่โมงเย็นค่ะ อากาศก็เป็นอย่างที่เห็นอยู่นี่เนาะ อากาศอย่างที่เห็นอยู่นี่เพื่อนนั่นน่ะโบกมือบ่อยๆอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะใครอยากเป็นแฟนก็มาเด้อหาแฟนไทยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็บรรยากาศโดยรวมฝั่งนู้นก็ทำอพาร์ตเมนต์ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ชุมชนซื้ออาหารการกินหลายๆอย่างเนาะ นี่คือบรรยากาศชีวิตในต่างแดนค่ะ หนาวมากค่ะ ดูตรงนี้สถานที่ไว้นั่งเล่นหน้าร้อนค่ะ ผู้คนก็จะเดินไปนู่น ตามหมู่บ้านต่างๆเนาะก็จะผ่านตรงนี้ลงรถเมล์เดินเข้าหมู่บ้านตรงนั้นเพื่อนเขาก็หนุนเห็นไหม เขา โบกมือไว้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 อยู่ตรงนั้นอพาร์ตเมนต์นี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ค่อยไม่รู้เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าราคาล้านกว่าโครนนะคะ ห้องหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บ้านเขา แต่เราให้ชมบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนเนาะ หนาวมากค่ะวันนี้ เมื่อไหร่จะหมดเราตอบไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ดูสิ ขาวโพลนไปหมดเลยเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนเด็กเล็ก จะเป็นโรงอาหาร จะเป็นอนามัย จะเป็น อะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เราก็เดินไปที่บ้านเขาเนาะ นี่ค่ะ บ้านเขาก็อยู่ตรงไฟนี่ค่ะ ไฟที่เปิดนี่นะคะ บ้านเพื่อนค่ะ นี่นะคะ อยู่คนเดียวค่ะ ซื้อล้านกว่านะคะ เห็นไหม ติดไฟสวยงามมาก นี่คือหนุ่มโสดค่ะ นิสัยดีใจดีมาก ก็แล้วแต่เนาะ ก็ให้ชมบรรยากาศอันหนาวเย็นดูต้นไม้ก็ อย่างที่เห็นเนาะโน่นมืดแสงมืดมาเมฆหมอกอุ้ยพี่น้องเอ้ย ชีวิตในต่างแดนทั้งสบายทั้งลำบากปะปนกันไปเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชม บรรยากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆตรงนี้นะคะ หนาวหนาวเย็นเย็นๆตรงนี้เนาะ ก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ฝั่งโน้นก็ก่อสร้างกันไปเนาะ ที่เรามาจากฝั่งนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ